วันนี้ผมมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับผมซึ่งก็ขอเป็นพี่ๆที่เงินเหลือๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่าวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ต่างจังหวัดคงจะไม่ได้รีวิวแน่ๆเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ที่ร้านแล้วก็ไม่มีของมารีวิวด้วยแต่ว่าวันนี้นะครับ มีของไปถึงบ้านผมเป็นมีดพับนะฮะเป็นมีดพับงานสำเนาจากต่างประเทศงานสำเนานะคุณผู้ชมไม่ใช่ของแท้นะงานสำเนานะครับอันนี้เคลียร์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเป็นดราม่าอีกคราวที่แล้วเนี่ยมีคนมาดราม่าในช่องว่าผมเนี่ยนะขายของปลอมนะฮะไอคนที่ซื้อไปคือถูกหลอกผมแจ้งให้ทราบแล้วว่างานผมสำเนานะฮะ นะฮะสำเนาจะมีอะไรมาหลอกอีกคนอย่างผมไม่คิดจะหลอกใครครับคุณผู้ชมอดตายดีกว่าไปหลอกคนอื่นครับนะฮะนิสัยผมเลยนะฮะอันนี้คือก็คุยกับเขาไปแล้วแจ้งไปแจ้งมาสุดท้ายเขาเหมือนกับว่ายอมจำนนต่อหลักฐานนะเขาขอโทษผมไปแล้วเขาก็ น่าจะน่าจะลบแล้วมั้ง น่าจะลบไปแล้วนะครับผม ก็วันนี้ผมก็เลยจะ มีกิจกรรมพิเศษก็คือ ตอนนี้มีมีดชุดหนึ่งเป็นงานมีดพับงานสำเนา สำเนางานแบรนด์นะเป็นพับสะบัดนะครับผมปกติผมขายอยู่หน้าร้านนะเล่มละสองร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่งถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณซื้อหนึ่งเล่มเนี่ยมันจะต้องเสียค่าส่งอีกห้าสิบบาทไปเสร็จแล้วคุณจ่ายสามร้อยบาทเพื่อได้มีดเล่มหนึ่งถูกไหมครับวันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรมาถึงนะครับผมจัดกิจกรรมให้เลยก็คือสองร้อยห้าสิบบาท คุณจะได้หนึ่งมีดหนึ่งเล่ม มีดพับหนึ่งเล่มพับสะบัดอะไรก็ไม่รู้ละหนึ่งเล่มนะฮะไม่เสียค่าจัดส่งคุณจ่ายแค่สองร้อยห้าสิบบาทจบนะครับ มันจะมีด้านในเนี่ยคร่าวๆเนี่ยนะเท่าที่ผมจำได้คือผมสั่งเป็นรูปหมาป่าไปรูปหมีไปรูปนกไปแล้วก็จะมีลายไทยไปนะฮะลายไทยแต่ว่ามูลค่าคือเล่มละสองร้อยห้าสิบแน่นอนนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงว่าจะขาดทุนหรือเปล่านะฮะผมให้คุณเต็มราคาแน่นอนสองร้อยห้าสิบนะครับ ผมเลยยอมเจ็บตัวแค่สิบออเดอร์เท่านั้นขอประมาณนี้ก่อนมากกว่านี้เดี๋ยวผมรับมือไม่ไหวนะฮะสิบออเดอร์ออเดอร์ละสามสิบบาทนี่ก็ซัดไปสามร้อยแล้วนะ สามร้อยแล้วนะครับยอมยอมวันนี้เอาความสนุก นะหนึ่งวันนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับทาง Line ก็ได้หรือเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สองก็ได้นะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สองครับผมร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการนะครับผมแล้วก็คุณผู้ชมฮะจะบอกแบบนี้ว่าใครที่ยังติดตามใครที่ยังดูอยู่เนี่ย ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับต่อให้วันหนึ่งผมขายของไม่ได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวผมก็จะทำคลิปวิดีโอต่อไปเพราะผมสะสมมีดของผมอยู่แล้วนะฮะผมจะรีวิวต่อไปถึงคุณจะไม่เคยอุดหนุนผมเลยแต่คุณดูผมตลอดเนี่ยผมก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกคนที่โทรเข้ามานะช่วงนี้ก็จะแบบมรสุมนิดนึงนะครับผมมีทั้งดราม่ามีทั้งอะไรแต่ผมไม่เคยระบายออกไปในช่องนะครับไม่ได้พูดเลยพูดไปก็คือส่วนน้อยมากๆนะครับผมแต่แต่จะรับแล้วก็สู้ต่อให้ได้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะค่อนข้างมืดแล้วนะครับผมแล้วพบกันนะครับผมสวัสดีครับ